สวัสดีจ้า วันนี้แม่นิดจะทำข้าวเหนียวสังขยา นี่ไข่9ลูก แล้วก็น้ำตาลครึ่งโล แล้วมีเกลือ ช้อนชา และมีใบเตย9ใบ และมีกะทิ2กล่อง อีก2กล่องนี่ไว้มูนข้าวเหนียว ดูวิธีนึ่งข้าวเหนียวกันเลยจ้า
เริ่มจากเราจะนำข้าวเหนียวนะคะ ที่ล้าง ทำความสะอาด
ล้างน้ำใสเนี่ยล้าง4น้ำแช่ค้างคืนไว้
เราควรใช้ข้าวเหนียวเป็นพันธุ์อะไรดีคะ
เหนียวแข็ง เหนียวเคี่ยวงู
เราก็จะเริ่มไปนึ่งข้าวเหนียวกันเลยค่ะ นึ่งข้าวเหนียวเลยค่ะ ใช้ความร้อนนะคะ ไฟแรงแล้วก็นึ่ง 20 นาทีค่ะ เพราะว่าข้าวเหนียวเราเนี่ยแช่ค้างคืนไปแล้วนะคะ ใช้เวลาแค่นี้ก็พอค่ะ มาดูวิธีทำตัวสังขยากันค่ะ
ใส่ไข่ใส่นี่ไว้ก่อนเดี๋ยวมันเกิดเสีย ไข่ไม่เสียก็ เสียเดี๋ยวมันเสียเลยนะ
ไข่ใช้ทั้งหมด ถ้าสูตรนี้นะคะ แม่จะใช้ไข่ไก่เบอร์2ทั้งหมด9ฟองค่ะ
ตั้งคือโล
แม่จะตอกไข่ใส่ชามไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปใส่ กระมังอีกทีหนึ่งนะคะ
กันกวนเสีย เป็นไร
ได้แล้วแบบนี้แล้วนะคะ ก็
น้ำตาลครึ่งโล
นี่ก่อนทำแม่ก็ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่เตยใส่9ใบขยำ แล้วเอาไว้ช้อนชา
เคล็ดลับที่เราใส่ใบเตยเพราะว่าอะไรคะแม่
แม่ทานข้าวนะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวก็ยำนี่แล้ว
ตัวสังขยาของเราก็จะได้มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะคะ ถ้าเราไม่มีใบเตยเราใช้ใบอะไรแทนได้ไหมคะแม่
ใบตองตะไคร้ได้ก็ได้
ใบตะไคร้นะคะ ใบตองนะคะ
ใบตองใบตะไคร้ได้หมดปกติ
ก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆขยำนะคะ ขยำส่วนผสมให้เข้ากัน
อันแรกก็ไปกรองแล้วก็ไปนึกได้อย่างนั้นเนี่ย
นี่นะคะ ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ น้ำตาลก็ละลายเข้ากันดีนะคะ กะทิก็เข้ากันกับไข่กับ ตัวของ น้ำตาลแล้วนะคะ จากนั้นก็นำตัวสังขยาไปกรองค่ะ นะคะ เราก็จะเอาตัวสังขยานะคะ ไปนึ่งกันนะคะ ก่อนที่จะนึ่งเนี่ย แม่ก็จะตักฟองอากาศที่อยู่บนหน้าออกด้วย ไม่งั้นแม่บอกว่าขนมของเราจะน่าจะไม่สวยนะคะ
ไม่เนียน
น่าจะไม่สวยไม่เนียนนะคะ ตอนนี้เราก็วอร์ม น้ำนะคะ ที่จะหลับจะนึ่งนะคะ ในลังถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาไปนึ่งนะคะ น้ำในซึ้งที่เราตั้งไว้นะคะ ให้มันเดือดเนี่ย ตอนนี้ก็เดือดได้ที่แล้วเราก็เอาตัวสังขยาใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็นึ่งด้วยไฟอะไรคะแม่
ไฟแดง
ไฟแรงกี่นาทีคะ
20
20 นาทีไฟแรงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อตัวสังขยากันจ้า เมื่อไปนะคะ เราจะทำตัว น้ำกะทิที่เอาไว้มูนกับข้าวเหนียวนะคะ ใส่กะทิลงไปก่อนเลยจ้า ต่อไปตามด้วยเกลือนะคะ ก็น้ำตาลทรายนะคะ ส่วนมากข้าวเหนียวมูนเนี่ย หน้าข้าวเหนียวมูนจะใช้น้ำตาลทรายค่ะ แต่ตัวของสังขยาใช้น้ำตาลปี๊บ จะใช้น้ำตาลแตกต่างกันนะคะ
ถ้าใกล้ได้แต่ไม่ร่อยหรอกมันหวานแหลม ไม่นุ่มนวล
ถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บก็จะหวานแบบนวลๆนะคะ ส่วนหน้าเนี่ยต้องใช้น้ำตาลทรายเพราะว่าข้าวเหนียวมูนจะได้สีสวยค่ะ แล้วก็รสชาติก็จะไปตัดกันกับตัวไส้ของสังขยานะคะ เดี๋ยวเราคนให้น้ำตาลละลายนะคะ ให้เกลือละลายเข้ากันดีนะคะ เราก็จะเอาข้าวเหนียวนะคะ มานะคะ
ร้อนใส่เลย
มาใส่ในน้ำกะทิของเราค่ะ ค่ะก็นำข้าวเหนียวที่เรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาใส่ในตัวของน้ำกะทิที่เราจะมูนกันเลยค่ะ
ไว้ก็ ครึ่งชั่วโมงก็ แกหมดแล้ว มันก็ไม่น้อยไงโล่งอะ
ใส่น้ำข้าวเหนียวร้อนๆเลยก็ได้นะคะ จะทำให้ตัวข้าวเหนียวเนี่ยดูดน้ำกะทิของเราไปดีด้วยค่ะ
โล่งมาก ดีแค่เดียว ไปนั่นตุกกินได้ดี
เห็นน้ำเขาเยอะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตัวข้าวเหนียวเนี่ยเขาก็จะดูดน้ำกะทิเข้าไปเองค่ะ
เนี่ยพอดีอย่างนี้เดี๋ยวดูน้ำหมดแล้วก็
ข้าวเหนียว1กิโลนะคะ แล้วก็ส่วนผสมนะคะที่แม่ใส่ลงไปใต้คลิปนะคะ ก็จะพอดีกันกับข้าวเหนียวมูนนะคะ เดี๋ยวเรามาทิ้งเอาไว้อย่างนี้สักกี่นาทีคะแม่
20 นาทีก็อิ่มไหมล่ะ
แล้วเดี๋ยว 20 นาทีเรามาดูตัวข้าวเหนียวของเรานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ดูหน้าตัวสังขยาของเราค่ะ
นี่
นี่นะคะ ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะรอให้สังขยาเนี่ยเย็นตัวลงหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป ใส่กับข้าวเหนียวมูนของเรากันจ้า เสร็จนะคะ พร้อมที่จะตักเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้แม่จะทำให้ดูนะคะ ว่าถ้าเราขายเนี่ย เราควรที่จะตักยังไงเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ เนื้อสังขยานะคะ เนียนนุ่มนะคะ
น้ำ
สูตรเนี้ยทำขายได้เลยนี่นะคะ แล้วก็เริ่มห่อนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ขายห่อละเท่าไหร่คะแม่
ขอ10 บาท
นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่10 บาท จะบอกว่าทำขายนะคะ ก็ได้กำไรดีเลยค่ะ สูตรนี้สามารถนำไปทำรับประทาน หรือไปสร้างเป็นอาชีพได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเหนียวสังขยานะคะ สูตรของแม่นิดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ข้าวเหนียวนุ่มๆ สังขยานึ่งเด้งๆเด้งๆ
หวานดังดี อร่อยดีอ่ะ ดีนะ
สูตรนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็นำไปทำรับประทานหรือว่าเอาไปทำเป็นอาชีพได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่นิดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ